ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการประกอบชุดปรับเทียบความถูกต้องอัตราการไหลอากาศนะคะของชุดอุปกรณ์เก็บฝุ่นนะคะหรือว่าอนุภาคทุกขนาดนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะเราก็ จัดชุด bubble meter ก่อนนะคะ กรณีนี้เราใช้ bubble meter แบบทั่วไปนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีขาตั้งนะ stand ตัวนี้เราก็ หมุนให้เข้าที่นะจากนั้นเราก็ เอา clamp นะคะ ใส่เข้าไป อออยู่ในตรงกลางๆนิดนึง นะคะ มันจะได้ไม่ไปบังขีด ขีดระดับบนหลอดแก้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาหลอดแก้วบิวเลตเนี่ย นะคะ ติดเข้าไปใน clamp นะ ตรงนี้เนี่ยเราก็ควรจะหันนะหันด้านขีดเนี่ยให้ใกล้กับผู้ที่จะมาจับเวลานะคะจับเวลา ขันให้แน่นพอสมควรนะคะ ชุดอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ bubble meter ที่พร้อมที่จะใช้งานละนะคะ เพราะว่าเราก็เตรียม น้ำสบู่หรือว่า น้ำยาที่เราผสมกับน้ำยาล้างจานเนี่ยนะคะ เอาใส่ไว้ในแก้วเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ ตัวนี้นะคะก็คือ ชุดอุปกรณ์ที่เราจะไปเก็บ ฝุ่นใช่ไหมคะ จะมีปั๊มนะคะมีสายพลาสติกแล้วก็ ตลับที่บรรจุกระดาษกรองนะคะ จากนั้นเนี่ยนะเราก็จะเชื่อมต่อ ระหว่างอุปกรณ์เก็บตัวอย่างอากาศกับ bubble meter นะคะโดยใช้สายยางหรือสายพลาสติกเนี่ยหนึ่งเส้นนะคะ ปลายด้านหนึ่งเราก็จะต่อเข้าที่ปลายของหลอดแก้วบิวเลต นะคะ ปลายอีกด้านหนึ่งนะคะอันนี้ ดูดีๆนะคะอันนี้เราจะต่อเข้ากับ inlet หรือช่องเปิดให้อากาศเข้านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องดูจุดต่างๆนะจุดต่างๆที่ จุดข้อต่อนะครับเราจะต้องมีการ ซีลให้แน่น นะคะ จะให้ดีเนี่ยควรจะใช้พาราฟิล์มนะคะแต่ถ้าไม่มีนะคะเราก็สามารถที่จะใช้ กระดาษกาวก็ได้ นะคะ ที่ขนาดไม่ใหญ่เกินไปพันตามจุดเชื่อมต่อทั้งหลายให้แน่นจุดเชื่อมต่อส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็ต้องพันเหมือนกัน ในส่วนของข้อต่อที่ตัวปั๊มนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนสำคัญนะคะที่จะช่วยลดความคลาดเคลื่อน ในการ ปรับความถูกต้องนะเพราะว่าถ้าหากว่ามีอากาศที่ลีกนะที่รั่วไหลออกมามันก็จะทำให้ผลการ ปรับเทียบของเราเนี่ยมันคลาดเคลื่อนไปได้นะคะ โอเค นะ อันนี้ก็ พร้อมละเรียบร้อยนะในเรื่องของ เอ่อชุดอุปกรณ์ที่เราปรับเทียบนะคะ